วันนี้ผมจะมารีวิวรถไฟความเร็วสูงกลางทะเลทรายซาอุทุกคน รีวิวรถไฟหัวจรวดที่กลางทะเลทราย SAUDI ARABIA ทุกคนเอ๋ย300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนตอนเนี้ย ไม่เคยนั่งรถไฟเร็วขนาดนี้แล้วก็หรูขนาดนี้มาก่อนตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเจดดาห์นะเราอยู่ที่สนามบินเจดดาห์นะทุกคนผมจะให้ดูจริงๆเราเคยมาถ่ายถ้าเราลองเวียนนะสวยมากเลยดู สวยมากเลย ที่นี่สวยจริงนะทุกคนเราเคยมา เปลี่ยนเครื่องที่นี่ตอนไปซูดานนะทุกคนแต่ว่าเราไม่เคยเห็นมุมอย่างเงี้ยจริงๆมันจะมีนี่ด้วยนะ
อควาเรียม
อควาเรียมอ่ะ ลองซูม
ซูมให้ดู
ให้ดู เนี่ยเห็นนะนะอควาเรียมเห็นปะเป็นปลานะฮะทุกคนแล้วก็มันดูดีมากเลยวันนี้นะฮะเรากำลังจะไป มักกะนะครับทุกคนจากนี่ไปมักกะ
ก็มุนนาวารอ
ถ้าสมมติว่าเรานั่งรถอ่ะประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งไหม รถไฟความเร็วสูงผมไม่แน่ใจว่าประมาณ20 นาทีหรือ30ผมไม่รู้เหมือนกัน
30ได้ยิน
30เหรอ เดี๋ยวดูทุกคนว่ารถไฟความเร็วสูงจะเป็นยังไงที่นี่
แล้วมัน
นี่คือสถานีรถไฟที่นี่นะทุกคนดูนี่นี่ก็จะเป็นบอร์ดบอกเวลานะฮะทุกคนนี่ไปมักกะแล้วก็ไปมาดีนะไปมักกะมาดีนะมีแค่2เมืองไม่ไปนะฮะ
ไปไหนไปไหนนะ นั่งรอก่อน
มันก็เป็นเกรดคุณภาพสนามบินอ่ะ
มันอยู่ใน
เพราะมันอยู่ในสนามบินไง
คล้ายๆคล้ายๆที่ KL อ่ะ
คล้ายๆ KL เหรอ
ใช่
ดีว่าดูดีกว่า KL อ่ะ
ไม่เหมือนกับมาลงเครื่องปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถไฟไปเมืองได้แบบ
อ๋อ Airport Link Airport Link
นั้น เออก็เหมือนที่ไทยไง
Airport ที่ไทยก็มีนะ ไม่แต่นี่คือความเร็วสูงหัวจรวด
อ๋อหัวจรวด
มันเพิ่งมีที่ผมถ่ายเพราะว่ามันเพิ่งมีปกติไม่มีเดี๋ยว
เพิ่งเปิดใช้งาน
ถ้าเราถ่ายที่นี่ใช่ป่ะแล้วเราค่อยไปถ่ายที่อินโดอินโดกำลังจะเปิดเหมือนกัน
อ๋อ
รถไฟความเร็วสูง เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นรถไฟกันไปทุกคนครับผมกำลังรอนะทุกคนผมเพิ่งเห็นนะนี่ไง นี่คือ รถไฟนะฮะทุกคนรถไฟหัวจรวดไหมเขาเรียกอย่างนี้นะ
ไม่รู้
นี่คือหัวจรวดไหมทุกคน
ไม่เคยเห็นรถไฟหัวจรวดในชีวิตนี้
นะฮะผมเคยเห็นในการ์ตูนนะทุกคนน่าจะใช่นะโดราเอมอนนะทุก
है, कमाल है, तुम्हें ट्रेन्स की अच्छी नॉलेज है।
ผมไม่เคยเห็นแล้วผมไม่เคยนั่งด้วยนะหัวจรวดเนี่ยปกติเรานั่งรถจากเจดดาห์ไปเมกะเนี่ย กี่นาที
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงเป๊ะๆเลย
ประมาณบวกลบนิดหน่อย
โอเคบอกเรื่องนี้หน่อยแล้วถ้ารถไฟอ่ะ
ตามตารางแจ้งว่าชั่วโมงหนึ่งแต่นั่งจริงมาสัก20 นาที
20 นาที
ชอบปะ
จากชั่วโมงหนึ่ง20 นาทีทุกคน 20 นาทีเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะเร็วขนาดไหน
จับเวลานะเดี๋ยวนะ
น่าสนใจน่าสนใจไป อ่ะตอนนี้เขาเรียกเข้าแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า มันเป็นยังไงทุกคน รีวิวรถไฟหัวจรวดที่กลางทะเลทราย SAUDI ARABIA ทุกคนเอ๋ย
ทำหน้าปกนะทำหน้าปกเอารถไฟผ่ากลางทะเลทราย
รถไฟผ่ากลางทะเลทราย
หน้าบังดิน
นะบอกคนตัดนะ
แล้วก็มีอูฐ
มีอูฐด้วย
ด้วยแล้วก็มีภูเขาเป็นทะเลทราย
มีภูเขาหน้าปกคลิปนะ
ก็แบบ พิ้ว
ผ่ากลางทะเลทรายหน้าปกแล้วก็มีอูฐแล้วก็มี
ทะเลทรายกว้างๆทะเลทรายกว้างๆมีหมอกอยู่ข้างบน
ผ่ากลางภูเขาทะเลทรายกว้างๆด้วยมีฝุ่นไหม มีฝุ่นด้วย ฝุ่นอยู่ข้างบนโอเค ดีนะบอกคนตัดนะฮะทุกคนนี่เราก็บอกคนตัดให้ทำหน้าปกอย่างนั้น หน้าปกจริงจะเป็นยังไงฮะดิดนิ้ว นี่คือหน้าปกจริงนะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นรางรถไฟนะครับรางรถไฟโอ้โห โอเคสแลบเอาจริงมันก็เป็นสถานีโล่งๆอ่ะแต่ว่าสถานีเขาดูแบบดูสะอาดนะดันนะ มันดูดีนะทุกคน นี่ทุกคนสังเกตคนใส่ชุดอย่างนี้แสดงว่าเขาจะกำลังจะไปทำอุมเราะห์นะครับทุกคน ใส่ผ้าเอฮารอมเนี่ยเห็นนะนี่มักกะเจดดานะฮะทุกคน สวยงามอลามแท้ เที่ยง 35นะฮะของเรา นี่ทุกคนดูดิ มันดูเหมือน ปลากระเบนนะทุกคนดูดิเท่มากเลยอ่ะ มันดูเท่ทุกคนหัวจรวดเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เคยเห็นอ่ะ เคยเห็นแต่ในทีวีเฮ้ยรถไฟดูดีจริงๆนะทุกคนเนี่ยผมไม่ได้ยอนะดูดีจริงนะ
โอเค
ฝั่งนี้ก็ยังมีรถไฟนะฮะ นี่ดรจาตริจาลอัลอามัล business class นะฮะทุกคนสำหรับผู้ชาย รู้สึกว่าเขาน่าจะแยกผู้หญิงผู้ชายแล้วเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ดูขยะไม่มีสักชิ้นเลยทุกคนดูดิ ดูไปไม่มีเลยนะ ไม่มีขยะเลยทุกคน อย่างเจ๋ง
โอเค
นี่เราขึ้นแบบ economy นะฮะทุกคนแบบธรรมดานะทุกคน ขึ้นแบบธรรมดาเลยไม่ใช่ business อะไรบิสมิลลาห์เข้าไปแล้วนะฮะ
อันไหน
นี่รถไฟแบบธรรมดานะทุกคนดูดิดูเก้าอี้ยังหรูหรา ฮะ ฝั่งนี้ก็หรูหราทุกคนดู จัดมาจัดมาทุกคน นี่มีที่ตั้งกระเป๋านะฮะ เก้าอี้เขาดูโอเคเลยนะเนี่ยมีที่
หนึ่ง
รองแบบรองหลังที่เป็นโค้งๆอ่ะ เฮ้ยเก้าอี้ดูดีด้านบนเป็นที่ตั้งของนะฮะ แล้วก็ด้านในแอร์เย็นเลยนะ แล้วก็นี่ มีจอทีวีอย่างนี้เส้นทางรถแมพของเรานะฮะ จิดดาไปมักกะทุกคนผมจะบอกว่าราคานะฮะ 35.5 เหรียญ หรือว่า350 บาทโดยประมาณ ใช้เวลา ความไกลของมันนะทุกคนถ้านั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็ไม่รู้นะถ้าบ้านเราจะเท่าไหร่ลองกะดูแต่ว่าผมจะรีวิวนะทุกคน นี่นะที่นั่งที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะทุกคน ตรงนี้นี่
กินข้าวได้
ไฮโซ ทุกคน ไฮโซเฮ้
นั่งแป๊บ
ยมันดูไหมบางมันดูดีนะ อันนี้เป็นเหล็กนะทุกคนดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเหล็กนะทุกคน แล้วก็นี่ที่ตั้งแก้วนะฮะแก้วที่นี่ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้
เอาไว้ตั้งนี้
มือถือเหรอ มือถือเหรอตั้งแก้วนั่นแหละนี่ก็จะมี
ไม่ใช่ถังขยะ
ที่วางนะฮะทุกคนแล้วก็นี่ ถังขยะโอ้โห
เคยเห็นนั่งถังขยะ
แล้วก็นี่มีที่วางเท้าทุกคนดู ของดาดูของดาเนี่ยที่วางเท้า นะฮะ มีที่วางเท้าแล้วก็นี่อัลเบกนะทุกคนไม่เกี่ยวไอ้นี่ใครมาแนะนำให้กินนะไก่ทอดอัลเบกอร่อย
ถ้าไม่กินมาไม่ถึง
นะ ถ้าไม่กินมาไม่ถึงจริงๆข้างบนนี่ก็จะเป็นไฟนะฐานนี้ นี่จะเป็นไฟนะฮะโอ้ แสง
สว่าง
สว่างนะฮะเป็นไฟนะฮะทุกคนจะเป็นไฟ2 ดวงสำหรับคน 2คน
อันหมายเลขที่นั่งอ่ะ
แล้วก็นี่หมายเลขที่นั่งนะทุกคน160นะ16แล้วก็0จุดนี่คือ0นะภาษาอาหรับมองไม่เห็นดีต้องซูมทุกคนแล้วก็นี่วิวกระจกนะฮะก็จะเป็นกระจกหนามากนะทุกคน นะรีวิวกระจก อันนี้คือกระจกที่หนามากนะฮะทุกคนถ้าเราดูดีๆนะ
แขวนกระเป๋า
ไหนแขวนตรงไหน
หนึ่งต้องทำที่
โอ้ยมีที่แขวนด้วยเหรอโอ้นี่คือที่แขวนโอ้ทุกคนที่แขวนกระเป๋าไว้ชแนล
อืม
สถานีความดี24ชั่วโมงฮะก็จะเป็นนี่โอ้มีสายปลั๊กไฟนี่ปลั๊กบ้านเราเสียบได้แล้วก็มี USB กับ USB-C นะฮะทุกคนนี่ก็สามารถชาร์จได้นะสายปลั๊กรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ก็สามารถใช้ได้แล้วก็นี่ที่วางแขนนะฮะ หรูหราทุกคน ฝั่งนู้นมีไหมที่วางแขน
อืม
เฮ้ยมาชาอัลลอฮ์ มีที่วางแขนทั้งซ้ายทั้งขวา
หลับแล้วใช่
ฮะหลับแล้วดาแล้วก็ฝั่งผมก็มีนะฮะ แน่นอนเอาตรงๆนะนี่คือไฟฟ้าที่ดูเหมือนไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันหรูนะ มันใช้งานได้หมดเลยอ่ะบังถือว่าดีไหมบัง ถือว่าดีป่ะ รถไฟมันจะเร็วหรือเปล่าว้าวมันจะแบบความเร็วสูง teaser ทำไมแล้วก็ทำด้วยเลย ดาทำด้วยเลย1 2 3แล้วก็ทำด้วยเลย teaser รถไฟความเร็วสูงไง
ดูดิก็ทำแม่
ในตั๋วนะฮะเขียนว่า เที่ยง35นะฮะ ออกเป๊ะๆเลยนะ
เอ๊ะ
เป๊ะเลย เป๊ะแบบจริงๆนะฮะทุกคนนี่กำลังออกแล้วนะ เวลาเป๊ะผ่านแล้วนะฮะ1ติ๊กถูกติ๊กถูก เดี๋ยวไปดูนะฮะทุกคนว่าวิวที่ ซาอุจะเป็นทะเลทรายหรือเปล่าหรือจะเป็นเมือง มาแล้วทุกคนดู วิวทะเลทรายจริงๆนะทุกคนมีแต่หินทุกคนดู มันก็สวยอีกแบบนะดา ก็แบบที่เราเห็นสมมติว่าเรานั่งที่ไทยใช่ไหมมันจะเป็นเขียวๆหน่อยถ้าอินโดก็เขียวเขียวที่อินโดนะที่นี่ก็เหลืองทรายนะครับทุกคนมันก็ สวยอีกแบบน้ำตาลเลยนะทุกคนเนี่ยทุกคนใครบอกว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองนะทุกคนเป็นเมืองจริงๆนะ ดูดิ เป็นเมืองบ้านเมืองเจดด้านะทุกคนก็เป็นเมืองจริงๆเมืองเนี่ย มันเป็นเมืองสำคัญในด้านธุรกิจนะตั้งแต่สมัยนู่น สมัยคอลิฟะห์คนที่3ของอิสลามอ่ะ คอลิฟะห์อุสมานอ่ะ คอลิฟะห์ท่านเนี่ยคอลิฟะห์นี่ก็คือ ผู้นำนะฮะทุกคนผู้นำเขาก็พัฒนาเมืองเนี่ยเป็นเมืองท่าตั้งนานแล้วว่ามันมีทะเลมีอะไรต่างๆตั้งแต่สมัยนู่นกี่ปีที่แล้วอะคอลิฟะห์ ประมาณ1,300 ปีที่แล้วนะประมาณนั้นนะทุกคน สมัยนี้มันก็จะมีพวกตลาดโบราณเมืองโบราณอ่ะที่เนี่ย ถ้าใครมาก็ต้องมาเที่ยวเจดด้าทุกคน เดี๋ยวดูมีมัสยิดมีอะไรด้วย ภาพในหัวเนี่ย เราจะนึกภาพเป็นทะเลทรายไม่มีอะไรเลยนะที่จริงไง ที่จริงในเมืองมันก็เป็นเมืองจริงๆนะทุกคน ดูดิ จริงๆวิวรถไฟความเร็วสูงสูงจริงนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ56กิโลเมตรต่อชั่วโมง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้เร็วมาก เดี๋ยวดูตอน high speed เนี่ยตอนเร่งจริงๆเท่าไหร่ เห็นนะจะเป็นที่เก็บน้ำมันนะฮะทุกคนของเมืองนี้ ก็จะมีน้ำมันต่างๆนะฮะก็คือถ้ามาเมืองเจด้าเนี่ย น้ำมันรถเนี่ยมันจะถูก กว่าเมืองอื่นนะทุกคนถ้าเป็นมักกะเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณลิตรละบาท เพิ่มขึ้นมานิดนึงที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนน้ำมันไปจังหวัดไหนก็เท่ากันจ้ะที่นี่ถ้าอยู่สมมติว่าเราอยู่เจด้าหรือว่าเราอยู่ริยาดที่เป็นเมืองหลวงอ่ะน้ำมันอาจจะถูกหน่อยแต่ถ้าเราออกนอกเมืองเนี่ยมันจะเริ่มแพงมันจะเพิ่มมาบาท2บาทอะไรเงี้ยต่อลิตรนะ มันก็เป็นอะไรที่แปลกสำหรับเรานะทุกคน
ที่นี่น้ำมันถูกกว่ากาแฟ
จริงทุกคนดีเซลที่นี่ลิตรละ6บาทกาแฟ200ที่ปั๊มดูดินี่ไอ้นี่ก็จะเป็นพวก food truck ของที่นี่เห็นนะ ขายข้าวโพดย่างขายกาแฟขายชาเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นนะผมเคยถ่ายคลิปสั้นไว้แล้วเขาเริ่มเร่งแล้วนะฮะดู เริ่มเร่งแล้วนะฮะทุกคนอันนี้คือเริ่มเร็วแล้วนะของจริงแล้วนะทุกคนดู เมื่อกี้60กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ปะ ดูตอนนี้เท่าไหร่158 160กิโลเมตรต่อชั่วโมง160แล้วนะฮะตอนนี้ทุกคนดู นะ เร็วมากเร็วมาก170โอ้โหทุกคน170กิโลเมตรต่อชั่วโมง170นี่เร็วมากนะดา คือถ้าเป็นรถยนต์นี่โคตรเร็วเลยนะ แต่ว่ามันไม่รู้สึกเร็วนะดา มันรู้สึกโคตรชิลเลยอะ ไม่เคยนั่งไงไอ้นี่พูดตรงๆบางคนที่ดูคลิปอยู่อาจจะเคยนั่งนะ แต่ความรู้สึกผมรู้สึกดีนะ
พอพูดถึงรถไฟความเร็วสูงเราก็นึกถึงญี่ปุ่นนะ
แต่เราไม่เคยไปไง
รถไฟ ไม่เคยไป <chuckles>
ใครอยากให้เราไปถ่ายญี่ปุ่นนะคอมเมนต์มานะทุกคนเราอาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้ลองคอมเมนต์มาดูทุกคน ทุกคนนี่ มีการขายของเนี่ย เห็นนะ มีการขายของเหมือนกับบ้านเรานั่นแหละทุกคนเหมือนที่อินโดทุกคน แต่ว่าดูวิวแบบเหมือนกับคนหลับนะทุกคนวิว250หรือเปล่า250หรือเปล่า246นะ250หรือเปล่า เอาตรงๆตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันเร็วจริงๆแล้วแหละระวังนะ ไม่เมื่อกี้ยังซอฟๆอยู่นี่ไอ้เร็วจริงนะทุกคนดูทุกคนมาเดี๋ยวผมพาไปนะ โอ้ประตูอัตโนมัติทุกคน ประตู auto ทุกคน ห้องน้ำเขาผมหาห้องน้ำไม่เจออะดูดิ นี่ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายนะ โอ้เปิดตรงนี้เหรอ <laughs> โคตรเชยเลยอะ โอ้โอเคเหมือนสนามเหมือนเครื่องบิน ห้องน้ำเหมือนเครื่องบินเลยอะดูดิ ทุกคนดูห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำเหมือนห้องน้ำบนเครื่องบินเลยอะดู มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีทิชชู่ของใครก็ไม่รู้นะฮะทุกคน มีสบู่มีชักโครกมีที่ฉีดตูดนะฮะ แล้วก็มีที่กด ครบถ้วนนะทุกคนนี่มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะฮะ ห้องน้ำจะประมาณนี้เฮ้ยห้องน้ำเหมือนเครื่องบินห้องน้ำดีแล้วก็มีกระจกด้วยทุกคนดู มีที่เสียบปลั๊กไฟนะฮะ โหอย่างเจ๋งทุกคน โหเครื่องบินชัดๆทุกคนนี่คือเครื่องบินชัดๆทุกคนเอ้ย ทุกคนที่นี่มีคาเฟ่ด้วยอ่ะทุกคนโอ้ รถไฟ350 บาทมีคาเฟ่ด้วย มีขนมขายแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น business class นะฮะทุกคนแบบหรูเราไม่ได้ซื้อแบบหรูอะเนาะเออน่ารีวิวแบบหรูจัง โอ้โหดูดิ เฮ้ยดานี่คือรถไฟที่แบบดีที่สุดเท่าที่เคยนั่งมาเลยนะในชีวิตนะดูดิทุกคนดู business class ดีมากดูเก้าอี้ดิ เข้าไปเลย มีหน้าจอด้วยอะดาเหมือนเครื่องบินเลยอะ ที่เจ๋งนะทุกคนผมชอบนะนี่มีโซนเก็บกระเป๋าแบบเฉพาะอะนี่เป็นสนามบินเอ้ยไม่ใช่สนามบิน <laughs> นี่เป็นเครื่องไฟเอ้ยไม่ใช่เครื่องไฟ รถไฟที่ดีที่สุดในชีวิตผมแล้วทุกคนดูวิวดิ วิวดีมากทุกคนมันเป็นวิวที่แปลกตาสำหรับเราอะแล้วก็ ขับตอนเนี้ยน่าจะไม่ต่ำกว่า296 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะดามานี่ดามานี่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนตอนเนี้ย ไม่เคยนั่งรถไฟเร็วขนาดนี้แล้วก็หรูขนาดนี้มาก่อนแล้วก็แอร์ที่นี่นะผมบอกนะเหมือนเขาคิดมาแล้วนะว่ามันไม่ควรเย็นเกินไปแล้วก็ไม่ควรร้อนเกินไปคือถ้านั่งเนี่ยหลับง่ายมากที่นี่ ไปซื้อคาเฟ่หน่อย ก็จะรีวิวนะฮะก็จะมีพวกถั่วช็อกโกแลตอะไรขายแล้วก็จะมีพวกครัวซองชีสแล้วก็ไก่เบคอนอะไรเงี้ยทุกคนเบคอนเนื้อนะเบคอนไก่อะไรประมาณนี้ของฮาลาลนะแล้วก็มีขนมมีกาแฟคาปูชิโน่อเมริกาโน่ขายเมื่อกี้ผมสั่งชาเขียวกับครัวซอง สักอย่างไปนะผมสั่งมั่วๆไปเดี๋ยวดูว่าราคาจะเท่าไหร่นะฮะทุกคนซึ่งที่นี่ก็มีกาแฟมีอะไร ดีอ่ะ คือถ้าเราดูนะฮะทุกคนเขาจัดดูสวยแล้วก็ดูดีมากนะฮะทุกคนแล้วอันนั้นใครอ่ะนั้น พอเดินมาแล้วมันได้ดูวิวแล้วก็ โอ้โห จะถึงแล้วเหรอโอ้เร็วมากทุกคน อันนี้คือ299กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนใกล้ถึงแล้วทุกคนเห็นปะ ไอจุดสีเส้นสีแดงนั่นก็คือใกล้ถึงแล้วเร็วมากทุกคน นี่ทุกคนดู กาแฟซื้อมาแล้วนะฮะ นี่นะฮะกาแฟเนี่ย8 เหรียญนะฮะเป็นไม่ใช่กาแฟหรอกชาเขียวแล้วก็นี่ผมสั่ง นี่ เป็นขนมปังบิโกเบโกเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ โอ้เหมือนกับเบคอนไก่สักอย่างทุกคนให้ทายว่าเท่าไหร่ ติ๊กตอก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 160 บาท16 เหรียญ เฮ้ยดูดีอยู่นะดาดู โอ้ฮะข้างในก็มีเหมือนมีครีมมีชีสนะฮะ แล้วก็มีพวกเบคอนต่างๆดูดีนะ บิสมิลลาห์
อร่อยไหม
อร่อย อุ่นๆหอมๆ
มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
กูก็ใส่ครีมดิ ใส่แบบเยอะมากเลย เดี๋ยวกินกันก่อนทุกคน ใกล้ถึงแล้ว เราคงไม่นอนแล้วแหละนะมันระยะสั้นมาก ไปตอนนี้นะฮะถึงมักกะแล้วนะฮะทุกคนเร็วมาก แต่ว่าผมลืมรีวิวนี่บังมาดูนี่ใกล้ๆใกล้เลย นี่ทุกคน คืออะไรอะ คืออะไรอะ เอนได้เหรอ
ยกได้ไหม
โอ้นี่บัง
โอ
ทุกคนดู
้
พอกดแล้วมันเลื่อน คือมันเอนไม่ได้แต่มันทำอย่างนี้ได้ เนี่ย เห็นนะมันก็อย่างเงี้ยบัง
ถึงแล้วนะ
แต่ว่าถึงแล้วเพิ่งรู้ทุกคนดูถ้าใครมานะทุกคนก็สามารถทำได้นะทุกคนกดอย่างเงี้ยนะทุกคน ว้าวสบาย โอเคเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันเอนได้มาทุกคนถึงมักกะแล้วโอ้มาชาอัลลอฮ์ทุกคน ดูดีมากเลยนี่คือมักกะนะครับทุกคนแสดงว่ามาตรฐานของสถานีรถไฟเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะสถานีรถไฟมันมาตรฐานพอๆกันหมดเลยนะ
สร้างประมาณ
เหมือนบ้านเราอะที่ผมนั่งบาทเดียวทั่วไทยอะบางสถานีหรูบางสถานีก็ธรรมดา
อ่า
ที่นี่สถานีมัน
นี่เป็นได้
standard นะโอ้เจ๋งทุกคนแต่ว่าการออกแบบมันก็จะไม่เหมือนกันนะที่เจดดาก็อีกแบบหนึ่งที่สนามบินเจดดาอีกแบบหนึ่งแล้วก็ที่มักกะก็อีกแบบหนึ่งแต่เรายังไม่ได้ไปที่มะดีนะห์นะบัง
ยังครับ
ถ้าไปที่เมืองมะดีนะห์อีกประมาณ450 กิโลนะโดยประมาณนะ น่าจะดีนะทุกคนถ้ารีวิวอย่างนั้นอะอากาศตอนนี้นะฮะ38 องศานะฮะ
ได้ไหมหรอ
ผมว่ามันน่าจะร้อนกับเครื่องไอ้นี่ด้วยแหละบัง
สนามบินเลย
นี่มันสถานีรถไฟหรือสนามบินบัง ดิด
รถไฟครับ
ทุกคนดูดิ สถานีรถไฟเป็นอย่างนี้ทุกคน คือเมื่อกี้ผม
สุวรรณภูมิอายเลยครับ
เฮ้ยมันดีมากเลยอะบัง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่สถานีด้านในนะว่าจะเป็นยังไงนะ ไปทุกคนไป อ๋อเราก็ยังต้องใช้ตั๋ว ที่เราซื้อมานะสแกน QR code หรือว่า bar code ของเขาออกผมพยายามสแกนนะ ดาเข้ามา จริงๆมันไม่ต้องสแกน <laughs> ผมพยายามสแกนสักพักหนึ่งแล้วก็
เฮ้ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าอาลาตูลอาลาตูลก็คือยาวๆเลยยาวๆเลยหมายถึงว่าเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
เดินเลยเดินเลย
โอ้ยบัง
มันหอมมากครับ
มันหอมแล้วก็มันดูดีมากเลยนี่สถานีรถไฟอะไรวะเนี่ยนะ
แต่ลำโพงหรือเปล่าเนี่ย
มักกะไงบอกแล้วมักกะ
เฮ้ยนี่คือสถานีรถไฟมักกะนะทุกคนโคตรหรูเลยบังเอาตรงๆนะ บังดูดีกว่าสนามบินเจดดาอีกอะ
สุวรรณภูมิเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเจดดาเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ใช่สุวรรณภูมิอะไรล่ะ
โอเค
ทุกคนครับนี่ห้องละหมาดชายนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าห้องละหมาดที่นี่จะเป็นยังไงนะที่มักกะ นี่ตรงนี้เป็นที่ เป็นที่วางรองเท้านะฮะ แล้วก็ มีทีวีบอก แล้วก็มีที่อาบน้ำละหมาดที่ คนไม่ปิดน้ำนะครับทุกคน ทุกคนครับใครมาที่ซาอุนะทุกคน แนะนำนะ ขึ้นรถไฟดูสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคนผมประทับใจมากเลยกับราคาแล้วก็กับความคุ้มค่าความหรูหราความอะไรต่างๆความสะดวกสบายนะโคตรดีเลยอะประทับใจมากนี่ถ้าเราไปมาดีนะน่าจะอีก feel หนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่ามัน450กิโลโดยประมาณนะทุกคนน่าจะดีมากเลยอะโชคดีครับทุกคนไป
ฉัน มองออกไปผ่านนอกหน้าต่างนั้น